ในช่วงรู้สู้โลกวันนี้ค่ะ มีคำแนะนำในการออกกำลังกายสำหรับสาวๆ ที่ชอบบอกว่าตัวเองไม่มีเวลาค่ะ มาพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกายคุณวาวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณวาวคะถามก่อนว่าตอนนี้กระแสการออกกำลังกายสำหรับสาวๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห ตอนนี้กระแสมาแรงมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะอาจจะเห็นดาราหรือคนมีชื่อเสียงหันมาออกกำลังกายมากขึ้น
ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะมาเลย อยากจะออกกำลังกาย แต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของข้อจำกัดของสาวสมัยใหม่ คือทำงานไปด้วย
อืม
อาจจะไม่ค่อยมีเวลา แล้วก็มักจะเป็นข้ออ้างเสมอๆว่า
ค่ะ
เออ ไม่มีเวลาไม่ได้ออกกำลังกายทำยังไงดีค่ะ
อา แล้วสำหรับสาวๆเนี่ยค่ะบางคนกลัวนะการออกกำลังกายหนักๆอย่างเงี้ยค่ะจะทำให้เป็นก้งเป็นกล้ามหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยความเข้าใจที่ถูกต้องสำหรับการออกกำลังกายในผู้หญิงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ การออกกำลังกายในผู้หญิงเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย เพราะว่าเราไม่ได้มีฮอร์โมนเพศชายหรือว่ามีสิ่งที่ทำให้เราตัวใหญ่ขึ้นเป็นกล้ามเป็นล่ำได้ขนาดนั้น
ค่ะ
ผู้หญิงบางคนอาจจะทำได้ เพราะว่าการฝึกฝนที่หนักหน่วงเป็นนักกีฬานะคะ
ค่ะ
อาจจะมีการใช้สารเสริมบางตัว แต่ว่าในบุคคลทั่วไปเนี่ยการที่ผู้หญิงปกติจะล่ำขึ้นมาเนี่ยยากมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลย สิ่งที่เราจะได้คือความกระชับของกล้ามเนื้อนั่นเอง
ผู้หญิงบางคนบอกว่าตัวเองตัวใหญ่ใช่ไหมอ้วนอยู่อย่างเงี้ยค่ะจะต้องลดน้ำหนักลงมาก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
เพื่อพอผอมแล้วเริ่มผอมแล้วเราค่อยเริ่มออกกำลังกายอาอันนั้นเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องหรือเปล่า
แล้วค่อย สร้างกล้ามเนื้ออ่า จริงๆไม่ถูกต้อง จริงๆควรจะทำควบคู่กันไปเลย เพราะว่ามันเป็นส่วนเสริมซึ่งกันและกันที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วยิ่งขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น
ซึ่งวันนี้ค่ะเรามีเวลาอยู่ประมาณ
อ่า
เจ็ดถึงสิบ นาทีสามารถออกกำลังกายได้ไหม
ค่ะ ได้แน่นอนค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปออกกำลังกายกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณวาวตอนนี้พร้อมแล้วค่ะเจ็ดนาทีนี้เราจะทำได้สักกี่ท่าคะ
ได้ เจ็ด ท่าเลยค่ะ วันนี้ที่เตรียมมา ก็จะเป็นท่าที่สาวๆชื่นชอบแน่นอน เป็น total body ก็คือกระชับทุกส่วนเลย
เจ็ดท่าได้ทั้งร่างกายเลยและต้องทำท่าละกี่ครั้งคะวันนี้ที่เราจะทำ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะใช้วิธีการนับเวลา
อืม
สี่สิบ วินาทีนะคะ ในการทำออกกำลังกาย แล้วก็จะพัก ยี่สิบ วินาที แล้วก็ค่อยเปลี่ยนท่า
สี่สิบวินาทีต่อหนึ่งท่าแล้วก็พักยี่สิบ
อืม ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เจ็ดท่าก็เจ็ดนาทีพอดีเลย
ใช่แล้วค่ะ
โอเคเริ่มเลยค่ะพร้อมแล้วค่ะ
โอเคได้ค่ะ จากท่าแรกนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ท่าสควอต
ค่ะ
นะคะ ยืนความกว้างเท่าช่วงเอวนะคะ เปิดปลายเท้าออกด้านข้างเล็กน้อย เดี๋ยวเราจะเกร็งท้องตัวตรงนะคะ ยืดหน้าอกไว้ มือจะเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะ
แล้วเราจะย่อเข่า เอาก้นไปข้างหลัง ย่อต่ำลงไปเรื่อยๆ เปิดหน้าอกเกร็งท้องไว้ จนถึงขาขนานพื้นและขึ้นมา
ถูกไหมคะ
ค่ะ ตอนที่ขึ้นสูงสุดให้เกร็งก้นไว้นะคะ โอเค ลงไปใหม่ค่ะ อีกครั้งหนึ่ง โอเค แบบนี้นะคะ พร้อมหรือยังคะ
ถูกไหมคะ
เดี๋ยวเราจะทำกัน สี่สิบ วินาทีนะคะ ไปค่ะ ดีมากค่ะ ระวังนะคะไม่ให้หัวเข่าเกินปลายเท้ามากนักจริงๆอยู่พอดีกับปลายเท้ายังได้หรือว่าถ้าเป็นคนตัวสูงจะเกินมากขึ้น
ค่ะ อืม
ได้นะคะ กดปลายเท้าไว้
ท่านี้นี่คนมีปัญหาเข่านี่ทำได้ไหมคะ
ทำได้ค่ะแต่ว่าอาจจะเริ่มจากการเอาเก้าอี้มาวางข้างหลังก่อน
อืม
อ่าโอเคค่ะพักยี่สิบวินาทีค่ะ
โอเค ท่าต่อไป
ค่ะท่าต่อไปเป็นท่าเรียกว่าเบอร์พี่นะคะ
ค่ะ
เราก็มาเริ่มจากยืนนะคะเท้าติดกันแบบนี้ก็ได้นะคะเอามือวางลงข้างฝ่าเท้าโอเคก้าวขาขวาไปข้างหลังขาซ้ายไปข้างหลังนะคะแล้วก็ก้าวกลับมาก้าวกลับมายืนขึ้นโอเคเดี๋ยวเราทำแบบนี้กันสี่สิบวินาที
ค่ะ แบบนี้นับเป็นหนึ่งรอบ
ใช่แล้วค่ะแบบนี้นับเป็นหนึ่งรอบพร้อมนะคะ
โอเคพร้อมค่ะ
หนึ่งสองสามไปค่ะ ขาไปข้างหลังโอเค กลับมายืนตรงลงต่อค่ะ ตอนที่เอาขาไปข้างหลังนะคะให้กดสะโพกลงด้วยนะคะสำหรับใครที่ทำแบบนี้แล้วรู้สึกง่ายไปเดี๋ยวว่าจะทำอีกแบบหนึ่งให้ดูเนาะเดี๋ยวคุณตักทำแบบนี้ไปก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ขาไปข้างหลังนะคะดันตัวขึ้นมากระโดดกลับมากระโดดขึ้นโอเคสี่สิบวินาทีครบแล้วค่ะ
ครบแล้ว โอเค ไวมาก
<laughs> พักกันยี่สิบวินาที
อันนี้ก็พัก ยี่สิบ วินาที
อย่างท่าเมื่อกี้ก็จะสังเกตว่าเหนื่อย
ค่ะ
เออหอบเล็กๆเพราะว่ามีการกระโดด
ค่ะ
ขึ้นลงนะคะโอเคเดี๋ยวมาเริ่มที่ท่าถัดไปนะคะ
ได้ค่ะ
จะเป็นท่าเอ่อ alternate lunge นะคะ
ค่ะ
ยืนนะคะมือเท้าเอวไว้นะคะก้าวขามาข้างหน้าโอเคแล้วเราจะยกส้นข้างหลังขึ้นแล้ว drop ตัวเองลงดีมากค่ะให้มุมข้างหน้าเก้าสิบข้างหลังเก้าสิบนะคะถีบตัวกลับมาเปลี่ยนข้างค่ะ
ค่ะ
โอเคนะคะสี่สิบวินาทีนะคะไปค่ะเกร็งท้องตัวตรงไว้นะคะตัวไม่เอ็นไปข้างหน้าหรือว่าเอ็นไปด้านหลังนะคะ
ท่านี้จะได้อะไรบ้างคะ
ท่านี้เป็นการกระชับขาคุณตักรู้สึกปวดตรงไหนบ้าง
หน้าขา
หน้าขาถูกต้องค่ะโอเคพอค่ะพักค่ะเดี๋ยวมาเริ่มที่ท่าถัดไปนะคะ
โอ้ ได้ค่ะ พร้อมค่ะ
ท่าถัดมาจะเป็นท่า push up
ค่ะ
หรือว่าวิดพื้นนั่นเอง
โอเค
ค่ะเริ่มจากเอามือวางลงนะคะก้าวขาไปข้างหลังยกเข่าไว้ก่อนนะคะเสร็จปั๊บคุณตัก
ค่ะ
drop เข่าลงจะสังเกตว่ามุมที่สะโพกจะเป็นมุมป้าน
ค่ะ
นะคะมือข้อมือกับหัวไหล่อยู่ในแนวเดียวกันโอเคหลังจากนั้น drop ตัวเองลงค่ะดันตัวเองขึ้น
โอเค
โอเคแบบนี้นะ
ค่ะ
สี่สิบวินาทีค่ะพร้อมค่ะไปเกร็งท้องไว้นะคะดันตัวเองขึ้นโอเคค่ะเปิดหน้าอกไว้นะคะไปเรื่อยๆสำหรับคนที่แบบนี้ได้แล้ว
ค่ะ
อาจจะเอาเข่าขึ้น
โอ้ เป็นแบบอีกหนึ่ง
นะคะ
step
เป็นอีกหนึ่ง step
ลองดูว่าได้หรือเปล่า ไม่น่าจะไหว เพราะระยะเริ่มแรกอย่างตอนนี้ก็คือ
<laughs> วางเข่าไว้ก่อนได้ค่ะ
ต้องขาไว้ก่อน
ทำติดต่อกันนะคะสี่สิบวินาทีท่าต่อมา
ท่าที่ สาม
jumping jack
โอเค
กระโดดตบนั่นเองค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
หนึ่ง สอง สามไปค่ะ ดีค่ะเหวี่ยงแขนขึ้นสูงนะคะ กางขาออกพร้อมกับเหวี่ยงแขนขึ้นไป เยี่ยมค่ะ ทำกันนะคะ สี่สิบ วินาทีเท่านั้นค่ะ เท้านะคะ พยายามใช้ปลายเท้า งอเข่าเล็กน้อย ดีมากค่ะ จะหมดแล้วค่ะ นิดเดียว โอเค พอค่ะ
โอเค
พักอีก ยี่สิบวินาที
พักอีกยี่สิบ วินาที
ค่ะ
ทำไมเราถึงต้องมีช่วงเวลาพักไม่เกินกี่วินาทีอย่างนี้คะ
มันเป็นหลักการออกกำลังกายจริงๆมาจากทาบะตะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นออกเหนื่อยๆๆๆเลย แล้วก็พัก
ค่ะ
เพื่อเนี่ยเราจะหอบกันนิดนึง อ่า การที่ทำต่อกันเลยอาจจะไม่ไหว
อ๋อ
แต่ว่าแบบนี้ค่ะ มีทฤษฎีวิจัยมาแล้วว่ามันจะทำให้ระบบการทำงานของหัวใจแข็งแรงมากขึ้น ท่าต่อมานะคะ ก็จะเป็นท่าเอ่อ mountain climber
ค่ะ
มา เริ่มจากวางแขนไว้แบบนี้นะคะ เอาขาไปข้างหลังเหมือนเมื่อกี้เลย กดสะโพกลง เดี๋ยวเราจะเอาหัวเข่าขึ้นมาที่หน้าอก และกลับมาสลับข้าง
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ สี่สิบ วินาที ไปเลยค่ะ สำหรับคนที่ทำแบบนี้แล้ว ไม่ค่อยจะเหนื่อย วิ่งได้
ได้อีก โอ้โฮ
เหนื่อยกลับไปเป็นปกติ กลับไปเป็นปกติ แบบนี้ โอเค กดสะโพกลงไว้นะคะ เกร็งท้อง เปิดหน้าอกขึ้นเล็กน้อย โอเค หมดเวลาค่ะ
โอ้โฮ ตอนนี้เลือด เลือดลมกำลังสูบฉีดเลยนะคะอีกท่าหนึ่งเป็นท่านอน
ค่ะ ค่ะ เป็นท่าบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องที่เรียกว่าท่าครันช์ค่ะ
ค่ะ เริ่มเลย
โอเคได้ค่ะ
ค่ะ
พอนั่งลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอนหลังลงเลยค่ะ ชันเข่าขึ้นมาประมาณนี้นะคะ วางมือไว้ที่หน้าขา และเดี๋ยวเราจะเกร็งท้องขึ้นมาเป็นรูปตัว ซี พร้อมกับสไลด์มือขึ้นมาที่เข่าค่ะ โอเค แบบนั้นเลยค่ะ ตอนที่ขึ้นมานะคะ ให้เราเอาคางห่างกับหน้าอกเอาไว้ อย่ากดคาง
ค่ะ
แบบนี้เป็นรูปตัว ซี ใครที่รู้สึกทำแบบนี้แล้ว เอ่อ ง่ายเกินไป เดี๋ยวเอาขาตั้งขึ้นมา อันนี้เราเริ่มจับเวลาเลยนะคะ สี่สิบ วินาทีค่ะ
อันนี้หายใจยังไงคะ
ตอนที่เอาตัวขึ้นมาค่ะ หายใจออก มือนะคะ สามารถแตะไว้ที่ขมับก็ได้ เกร็งท้อง กดท้องลงเป็นรูปตัว ซี ค่ะ จะหมดแล้วค่ะ
สาม สอง หนึ่งโอเค
โอเค เรียบร้อย
ครบแล้วเจ็ดท่า
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ โอเคเจ็ดท่านี่เหมือนได้เหงื่อเหมือนกันนะคะ
ได้เหงื่อค่ะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของการทำ สี่สิบ วินาทีพัก ยี่สิบ วินาที ก็จะให้เราเหนื่อยหอบเล็กน้อยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็ต้องสังเกตตัวเองว่าเฮ้ยเราหอบเยอะเกินไปหรือเปล่า ถ้าหอบจนพูดไม่ได้เลยอะค่ะ พูดไม่สามารถออกเป็นคำเลยแสดงว่าเหนื่อยเกินไป
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราทำไปแค่ เจ็ด นาทีเท่านั้นเองจริง
ใช่แล้วค่ะ
ๆ แล้วอาทิตย์หนึ่งเนี่ยควรจะออกกำลังกายให้ได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้าเป็นระดับปานกลางนะคะ ก็คืออย่างที่อธิบายเมื่อกี้จะได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นาทีขึ้นไป
ค่ะ
ต่อสัปดาห์
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นระดับหนักเลย ระดับที่คุณฟิตแล้วนะคะทำแล้วเหนื่อยมากอาจจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า นาทีต่อสัปดาห์
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเราสามารถเก็บสแปร์ไปได้ไหม วันนี้เจ็ด
ได้
นาที ช่วงเย็นอีกสัก สิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้ สามารถแบ่งช่วงได้
ก็ได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะ คุณสาวๆนะคะ เลิกอ้างได้แล้วว่าไม่มีเวลา
ใช่ค่ะ
มีเวลาแค่ไหนก็สามารถทำไปได้เรื่อยๆนะคะแต่ขอให้ทำเป็นสม่ำเสมอ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณคำแนะนำดีๆจากคุณวาวมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ